เจ๋งเจ๋งพอแล้วพอแล้วแหละพอแล้วแหละห้ามใจตัวเองไว้
เดินออกดิเดินออก อามิดเบอร์เลตไปแล้ว
แล้วบอดี้เอฟเฟกมันเป็นตัวขาวๆอะนะ
เออ สอง สาม
จะทำอะไรพี่นิว
อืมทำใจ
จะเอาอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ เอ เอฟ เค hat อ๋อ ไอเฮียผ้าคลุมแมว ไม่ได้กล่องสิบสองเลย
ที่ผมขึ้นมาผมขออีกรอบได้ป่าวะ
ก็คือ
ขึ้นจริงนะเนี่ย
ผ้าคลุมแมวไอเฮียมึงเอามาทำเฮียอะไร ไปหมดเลย
ใช่ฮัลโหลครับมอส
เนี่ยครับ
แต่มอสไอดีมึงลงแรงได้ยังอะพับจีอะ
ได้แล้วครับ ลงได้แล้วครับ
เนี่ยแรงตัวตัวมึงแรงเลย
ไม่รู้ดิ
ยืมไอดีหน่อยดิ ไม่ดีเล่น
ยิงถึงเมื่อไหร่อ่ะกูใช้เล่นดอทอะดิ
เป็นพับจีเฉยเขาไม่นิวแรง
กูไม่เล่นตัวพี่หยกอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่หยก
พี่นิวก็ใช้พี่นิวก็ใช้เล่นดอท
ไม่มีเบอร์พี่หยกอะ
อ้าวมึงเคยยืมไม่ใช่เหรอไอดีพี่หยกอ่ะ
ก็ของเขาก็ต้องใส่ไอ้นี่ไง
เอ เอส พี ดี Stone Upper ขายเท่าไหร่วะพันกว่า
เออขายได้
โอ้ยยังนี้ได้มาอันนึง
ใส่ สตรีมการ์ดอะ
อะไรนะฟุก